ผมนายภาคภูมิแสงรัตน์นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยหน่วยวิทยาลัยเทคนิคสิชล ผมใช้สูตร สิบ ห้า สาม ในการดำเนินงาน สิบ คือ สิบ วันออกคำสั่ง ห้า คือ ห้า วันประชุม สาม คือ สาม วันกำกับติดตาม ทำให้ผมมั่นใจและทำให้องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยหน่วยวิทยาลัยเทคนิคสิชล ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานเป็นอย่างดีตลอดมา
องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย หน่วยวิทยาลัยเทคนิคสิชล มีการปฏิบัติงานโดยแบ่งคณะกรรมการองค์การวิชาชีพเป็นสองส่วนคือ องค์การช่างเทคนิค และองค์การนักธุรกิจ เพื่อให้การประสานงานในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้ผ่านกระบวนการการบริหารจัดการจากสำนักงานองค์การวิชาชีพที่เป็นระบบอย่างเข้าใจร่วมกันตามมาตรฐานขององค์การวิชาชีพ นอกจากการจัดการสภาพทั่วไปที่เป็นระบบแล้ว องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย หน่วยวิทยาลัยเทคนิคสิชล ยังได้มีการดำเนินการตามแผนพัฒนาสมาชิก ซึ่งแบ่งออกเป็นสองหมวดคือ หมวดที่หนึ่ง แผนพัฒนาให้สมาชิกเป็นคนดีและมีความสุข หมวดที่สอง แผนพัฒนาให้สมาชิกเป็นคนเก่งและมีความสุข ซึ่งจะขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อจากนี้ไป สำหรับแผนงานในหมวดที่หนึ่ง แผนพัฒนาให้สมาชิกเป็นคนดีและมีความสุข ประกอบด้วยแผนย่อย ห้า แผนดังนี้คือ หนึ่ง แผนส่งเสริมบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม มีการจัดทำโครงการเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งมีการจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบัน กิจกรรมเครือข่ายตรวจสารเสพติดนักเรียนนักศึกษา กิจกรรมตำรวจวิทยาลัยให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดและโทษทางกฎหมาย กิจกรรมประชุมเครือข่ายผู้ปกครองอาชีวศึกษา คัดกรองนักเรียนนักศึกษากลุ่มเสี่ยง สุ่มตรวจสารเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมดื่มน้ำสาบานต่อต้านยาเสพติด และประกาศเจตนารมณ์ รวมพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด กิจกรรมการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น To be number one กิจกรรมจัดแสดงคอนเสิร์ตพลังสีขาวดนตรีเทคนิคสิชลต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติด สอง แผนพัฒนาสุขภาพกีฬาและนันทนาการ ซึ่งมีการดำเนินโครงการเพื่อเสริมสร้างสุขภาพนักเรียนนักศึกษาประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมตรวจสุขภาพนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กิจกรรมการแข่งขันกีฬาเปตองต่อต้านยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในสนสร้อยเกมครั้งที่ สิบหก กิจกรรมแข่งขันกีฬาอาชีวศึกษาระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ กิจกรรมดนตรีเทคนิคสิชลพบประชาชน กิจกรรมประกวดร้องเพลงและวงโฟกซอง สาม แผนพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม มีการจัดโครงการคือ โครงการพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมค่ายคุณธรรมนำความรู้ กิจกรรมกตัญญูบูชาครู ห้าหก กิจกรรมค่ายผู้นำความดีอาชีวศึกษา กิจกรรมเชิดชูเกียรติพระคุณแม่ กิจกรรมกลยุทธ์นำพุทธธรรมสู่เยาวชน กิจกรรมภูมิปัญญานำพาอาชีวศึกษา สี่ แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม มีการจัดโครงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมทำบุญตักบาตร ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมวันมาฆบูชา กิจกรรมหล่อเทียนหลอมใจ เทิดไท้องค์ราชินี กิจกรรมแห่เทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา กิจกรรมส่งเสริมศิลปะการแสดงพื้นบ้าน มโนราสนสร้อย ห้า แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกปาล์มน้ำมัน กิจกรรมปลูกป่า และหญ้าแฝกต่อต้านยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ หมวดที่สอง แผนพัฒนาให้สมาชิกเป็นคนเก่งและมีความสุข ประกอบด้วย ห้า แผนคือ หนึ่ง แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ กิจกรรมทดสอบมาตรฐานทางวิชาชีพ ทุกสาขาวิชา กิจกรรมทดสอบมาตรฐานการใช้คอมพิวเตอร์ สอง แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษาประกอบด้วย กิจกรรมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ และสิ่งประดิษฐ์จากสิ่งของเหลือใช้ กิจกรรมประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่และหุ่นยนต์อาชีวศึกษา กิจกรรมประกวดโครงงานวิชาชีพ สาม แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ซึ่งได้มีการจัดโครงการส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน ธุรกิจดินผสมสนสร้อย สี่ แผนพัฒนาความรู้และความสามารถทางด้านวิชาการ โดยส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนคือ กิจกรรม English Camp กิจกรรม Valentine Day กิจกรรม English Today on the Stage กิจกรรมสร้างเสริมทักษะและสื่อสารภาษาต่างประเทศให้ชุมชน กิจกรรมแข่งขันสุนทรพจน์และพูดสาธิตภาษาอังกฤษ ห้า แผนพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษามีมาตรฐานสากล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนคือ กิจกรรมอบรมมัคคุเทศก์ กิจกรรมศึกษาดูงานสถานประกอบการ แผนพัฒนานักเรียนนักศึกษาที่ได้จัดขึ้นล้วนเป็นการดำเนินกิจกรรมที่มีการจัดแบบหลากหลายต่อเนื่องตลอดทั้งปีและมีวิจัยรองรับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การดำเนินกิจกรรมประสบความสำเร็จคือ ได้มีการประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของชมรมวิชาชีพและกิจกรรมดีเด่น ซึ่งชมรมวิชาชีพการท่องเที่ยวได้รับการประเมินเป็นชมรมดีเด่น และกิจกรรมเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นกิจกรรมดีเด่น วิทยาลัยเทคนิคสิชลได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพให้กับนักเรียนนักศึกษา โดยเฉพาะผู้บริหารและครูทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาอย่างเข้มแข็ง ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาได้พัฒนาตนเองอย่างมีคุณภาพ วันนี้เรายังมีการพัฒนาการจัดกิจกรรม และพัฒนาหน่วยองค์การวิชาชีพของเราอย่างไม่หยุดยั้ง โดยมีการประชาสัมพันธ์ทุกๆกิจกรรมผ่านทางเว็บไซต์ของวิทยาลัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สิชล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และสื่อประชาสัมพันธ์อื่นที่หลากหลาย
สเก็ตข่าวแรกวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ทางภาคใต้กันเลยครับ มาถึงสิ่งประดิษฐ์นี้ครับถ้าทำได้จริงเนี่ยทีมงานสเก็ตข่าวยกนิ้วให้เลยนะครับดูครับเริ่มจากมอเตอร์ไซค์มาสตาร์ทเครื่องกันก่อนเอาสตาร์ทไม่ติดแต่เนื่องจากว่าผู้ขับขี่นั้นยังไม่ได้สวมหมวกกันน็อกครับที่หมวกกันน็อกจะมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าใส่เรียบร้อยแบบนี้ลองสตาร์ทเครื่องไม่มีปัญหาครับ
โดยมุ่งพัฒนาสมาชิกองค์การวิชาชีพให้เป็นคนดี คนเก่ง ดังคำขวัญที่ว่าองค์การวิชาชีพก้าวหน้า มุ่งพัฒนาชาติไทย
ดิฉันนางสาวฤดีคงเพชร นายกองค์การนักธุรกิจในอนาคตแห่งประเทศไทย หน่วยวิทยาลัยเทคนิคสิชล ดิฉันใช้หลักการตลาดแบบ benchmarking ในการบริหารจัดการองค์การ โดยการไปศึกษาดูงานและนำมาเปรียบเทียบปรับใช้กับองค์การค่ะ